ส่งงานนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์รถบังคับด้วยมือถือนะครับ ผ่านสัญญาณบลูทูธนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์ของเล่นนะครับ ตัวรถนะครับก็เป็นตัวรถบังคับธรรมดาเลยนะครับ ที่ตัวนี้เป็นคันเก่าผมนะครับ ลูกค้าบอกอยากได้ <laughs> ทำใหม่นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นถ่านนะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ สองก้อน ด้านในจะเป็นบอร์ด Arduino Nano นะครับ หนึ่งตัว มีตัวโมดูลโมดูลบลูทูธนะครับ อยู่ด้านใน เอช ซี ศูนย์ ห้า นะครับ แล้วก็เป็นตัวไดมอเตอร์นะครับ อยู่ด้านในข้างนี้ จะมีตัวบอร์ดไดมอเตอร์อยู่ข้างหนึ่ง แล้วก็เป็นบอร์ดรับสัญญาณบลูทูธด้านหนึ่งนะครับ ทั้งคู่ก็จะมารวมส่งสัญญาณ รับส่งสัญญาณไปที่บอร์ด Arduino Nano นะครับผม อยู่ด้านใน ส่วนแอปนะครับ เป็นการใช้แอป Blynk นะครับผม ตัวนี้ก็ตั้งค่าปุ่มอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใส่ถ่านสวิตช์ผมเสียนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ต่อสวิตช์ไปนะครับ จะเป็นการใส่ถ่านปุ๊บก็เปิดเลยนะครับผม อ่ะ อธิบายฟังก์ชันนะครับ จะมีตัวบลูทูธนะครับ ตัวนี้ไว้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็ Connect บลูทูธให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากเปิดใส่ถ่านเรียบร้อยปุ๊บ ที่ตัวรถจะมีไฟสีแดงกระพริบนะครับ เปิดบลูทูธในโทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ผมน่าจะเชื่อมไว้เรียบร้อยแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองเชื่อมใหม่ไม่เป็นไร ถอดถ่านออกนะครับ ถอดถ่านออกปุ๊บใส่ใหม่ปั๊บ ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นให้ไหมอ่าตอนนี้ขึ้นเป็นนี่นะครับ ชื่อบลูทูธ เอช ซี ศูนย์ ห้า นะครับผม ก็กดโอเคไปนะครับ สังเกตที่ไฟตัวรถนะครับ ตอนนี้มันจะมีไฟที่โมดูลของบลูทูธกระพริบนะครับ ตัวนี้ปึ๊บ อ่ะ ขึ้นแล้ว เอช ซี ศูนย์ ห้า connected เรียบร้อย ไฟที่บลูทูธมันจะกระพริบช้าๆนะครับ จากตอนแรกกระพริบเป็นจังหวะทีๆเลย อันนี้คือเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เอ่อ ตัวนี้เดี๋ยวลองเดิน อ่ะ ผมจะลองไม่ได้วิ่งจริงนะ เพราะว่านี่บนโต๊ะเดี๋ยวมันจะหล่นเอา เดินหน้าถอยหลังนะครับ ตรงนี้ forward back left right นะครับ อ่ะ เดี๋ยว หลุดหรือเปล่า อ่ะ หลุดใช่ แป๊บนึงนะครับ อาจจะมีหลุดบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นบอร์ด อ่า เอส พี สามสอง มันจะ มันจะไอ้นี่กว่านี้ แป๊บสักแป๊บนี่เวลาเราจะเชื่อมต่อเราก็ตั้งไว้อย่างนี้เลย เอช ซี ศูนย์ ห้า เอ๊ะ มันทำไมไม่ค่อย ลองมาอีกทีนะครับ ปึ๊บ นะ ไฟที่ ไฟที่ตัวรถก็พริบช้าลงแล้ว อ่า เรียบร้อย อันนี้ผมมีฟังก์ชันเผื่อไปก็คือจะเป็นไฟกับเสียงแตรด้วยนะครับ ตรงนี้ไลท์นะครับ อ่า กดเปิดกดปิดนะครับ อันนี้ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ กดเปิดปิดไฟได้ บีบแตรนะครับ อ่า เป็นเสียง เสียงบูสเซอร์นะครับ อ่า ลองเดินหน้าถอยหลังนะครับ นี่เดินหน้าถอยหลังนะครับ เนี่ยครับ ไม่ได้วิ่งให้ดูเดี๋ยวมันจะหลุดโต๊ะ <laughs> แรงใช้ได้เลย โอเค แล้วก็ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวา อ่า ได้แล้ว ปึ๊บ ซ้ายขวานะครับ อันนี้เดินหน้าถอยหลัง <laughs> เดินล่วง เปิดไฟ บีบแตร ปั๊บปั๊บปั๊บ ก็ประมาณนี้นะครับ การใช้งานก็ปกติ การเชื่อมต่อบลูทูธ แชทมาถามได้นะครับ ก็ส่งงานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้เรียบร้อยครับผม